เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 57 หน้า 436 ถึง 439 วีณาถูณชาดกว่าด้วยรักคนผิด เรื่องนี้เจ้าคิดคนเดียว บุรุษเตี้ยค่อมผู้โง่เขลานี้จะนำทางไปไม่ได้แน่ ดูก่อนเจ้าผู้เจริญ เจ้าไม่สมควรจะไปกับบุรุษเตี้ยค่อมผู้นี้เลย ดิฉันเข้าใจว่าบุรุษค่อมเป็นผู้องอาจจึงได้รักใคร่บุรุษค่อมผู้นี้นอนตัวงออยู่ดุจคันพินที่มีสายขาดแล้วฉะนั้นจบวีณาถูณชาดกที่สองอรรถกถาวีณาถูณชาดกที่สองพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปารภกุมาริกาผู้หนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าเอกจินติโตอายมัตโถดังนี้ได้ยินว่ากุมาริกานั้นเป็นธิดาเศรษฐีผู้หนึ่งในกรุงสาวัตถีเห็นเครื่องสักการะที่เขาทำแก่โคอุสภราชในบ้านของตนจึงถามพี่เลี้ยงว่าแน่แม่นั่นชื่อไรจึงได้เครื่องสักการะอย่างนี้พี่เลี้ยงตอบว่าชื่อโคอุสภราชจ้าครั้นวันหนึ่งนางยืนอยู่ตรงหน้าต่างแลดูระหว่างถนนเห็นชายค่อมผู้หนึ่งคิดว่าโคที่เป็นใหญ่ในหมู่โคย่อมมีโหนกที่หลังแม้มนุษย์ผู้เป็นใหญ่ก็คงมีโหนกเช่นเดียวกันบุรุษนี้คงเป็นบุรุษอุสภราชเป็นแน่เราควรจะเป็นบาทบริจาริกาของบุรุษนี้นางจึงใช้ทาสีไปบอกแก่ชายค่อมว่าธิดาเศรษฐีอยากจะไปกับท่านท่านจงไปรออยู่ณที่โน้นแล้วถือเอาของมีค่าปลอมตัวไม่ให้ใครรู้จักลงจากปราสาทหนีไปกับชายค่อมนั้นต่อมาการกระทำของธิดาเศรษฐีนั้นได้ปรากฏกันในนครและหมู่ภิกษุภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมะว่าอาวุโสทั้งหลายได้ยินว่าธิดาเศรษฐีชื่อโน้นหนีไปกับชายค่อมพระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธิดาเศรษฐีนั้นมิใช่ปรารถนาชายค่อมในบัดนี้เท่านั้นแม้เมื่อก่อนก็ปรารถนาเหมือนกันแล้วทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่าในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลเศรษฐีในตำบลหนึ่งครั้นเจริญวัยแล้วมีครอบครัวเจริญด้วยบุตรธิดาทั้งหลายจึงได้ขอธิดาของเศรษฐีกรุงพาราณสีให้แก่บุตรของตนกำหนดวันกันแล้วธิดาเศรษฐีเห็นเครื่องสักการะสัมมานะของโคอุสภราชที่เรือนของตนจึงถามพี่เลี้ยงว่าสัตว์นี้ชื่ออะไร ได้ฟังว่าโคอุสภราชครั้นเห็นชายค่อมเดินอยู่ระหว่างถนนคิดว่าชายนี้คงเป็นบุรุษอุสภราชจึงถือห่อของมีค่าหนีไปกับชายค่อมนั้นฝ่ายพระโพธิสัตว์คิดว่าจักนำธิดาเศรษฐีมาเรือนจึงไปยังกรุงพาราณสีกับบริวารเป็นอันมากเดินทางไปทางนั้นเหมือนกันฝ่ายชายค่อมกับธิดาเศรษฐีทั้งคู่นั้นเดินทางกันตลอดคืนครั้งนั้นชายค่อมถูกความหนาวเบียดเบียนตลอดคืนได้เกิดโรคลมกำเริบขึ้นในร่างกายในเวลาอรุณขึ้นเกิดทุกขเวทนาสาหัสเขาจึงแวะลงจากทางทนทุกขเวทนานอนขดตัวดังคันพินฝ่ายธิดาเศรษฐีก็นั่งอยู่ที่ใกล้เท้าของเขาพระโพธิสัตว์เห็นธิดาเศรษฐีนั่งอยู่ที่ใกล้เท้าชายค่อมจำได้จึงเข้าไปหาเมื่อจะสนทนากับธิดาเศรษฐีได้กล่าวคาถาแรกว่าเรื่องนี้เจ้าคิดคนเดียวบุรุษเตี้ยค่อมผู้โง่เขลานี้จะนำทางไปไม่ได้แน่ดูก่อนเจ้าผู้เจริญเจ้าไม่สมควรจะไปกับบุรุษเตี้ยค่อมผู้นี้เลยในบทเหล่านั้นบทว่าเอกจินติโต อายมัตโผความว่าแน่แม่เจ้าคิดประโยชน์อันใดจึงได้หนีไปกับชายค่อมนี้ประโยชน์อันนั้นเจ้าคงจะคิดคนเดียวบทว่าพาโลอปรินายโกความว่าเพราะว่าชายค่อมผู้เป็นพาลนี้โดยที่มีปัญญาทรามถึงจะแก่ก็ยังโง่จะเป็นเมื่อไม่มีผู้อื่นพาไปก็ไม่สามารถจะพาไปได้แน่นางผู้เจริญเจ้าก็เกิดในตระกูลใหญ่มีรูปงามน่าเอ็นดูจึงไม่ควรไปกับชายค่อมผู้ต่ำต้อยเพราะเตี้ยนี้ลำดับนั้นธิดาเศรษฐีฟังคำของพระโพธิสัตว์แล้วกล่าวคาถาที่สองว่าดิฉันเข้าใจว่าบุรุษค่อมเป็นผู้องอาจจึงได้รักใคร่บุรุษค่อมผู้นี้นอนตัวงออยู่ดุจคันพินที่มีสายขาดแล้วฉะนั้นเนื้อความแห่งคาถานั้นว่าข้าแต่ท่านเจ้าข้าพเจ้าเห็นโคอุสภราชตัวหนึ่งคิดว่าโคที่เป็นใหญ่กว่าโคทั้งหลายมีโหนกที่หลังแม้บุรุษนี้ก็มีโหนกนั้นคงจะเป็นบุรุษอุสภราชข้าพเจ้าเข้าใจชายค่อมว่าเป็นบุรุษอุสภราชจึงรักใคร่ชายค่อมนี้นั้นนอนตัวงออยู่เหมือนคันพินที่สายขาดมีแต่รางฉะนั้นพระโพธิสัตว์ทราบว่านางปลอมตัวหนีมาจึงให้อาบน้ำตกแต่งตัวให้ขึ้นรถไปยังเรือนของตนพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกธิดาเศรษฐีในครั้งนั้นได้เป็นธิดาเศรษฐีในครั้งนี้นี่แหละส่วนเศรษฐีกรุงพาราณสีคือเราตถาคตนี้แล จบอรรถกถาวีณาถูณชาดกที่สอง